ปรานปราน ฮ่าฮ่าใช่แล้วครับ วันนี้ครับผมจะมาเพื่อนดัดรูบิคงูให้เป็นช้างครับ งูกลายร่างเป็นช้างฮ่าไม่ยากอย่างที่คิดด้วยนะครับ มาทำยังไงเรามาดูกันทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ปราน
ห้าห้าห้า Infinity.
ถือว่าง่ายนะครับสำหรับการทำรูบิคงูให้เป็นรูปช้างแบบนี้นะครับ งูกลายเป็นช้างนะครับ คือมันดูเหมือนยากนะถ้าเกิดคนที่ไม่เคยทำมาก่อนอาจจะงงว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยบิดหมุนเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นเป็นประจำนะครับจะรู้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยจัดเป็นตัวที่อยู่ในระดับความง่ายแบบง่ายสุดเลยนะครับมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายทำเป็นขาตัวขาแล้วก็เอาหัวมาแค่นี้เองนะครับหลายๆตัวที่ทำเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นพวกนกเหรอพวกหงส์พวกงูพวกอะไรเงี้ยตรงตัวแผงมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับไม่ยากเกินไปลองไปทำกันดูได้นะครับเรียกได้ว่าอันนี้เป็นอีกขั้นหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมานะครับอย่างน้อยมันเป็นตัวสามมิติแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับเอาให้ลูกให้หลานไปฝึกเล่นกันได้นะครับนี่นะครับก็คือการทำรูบิกงูให้เป็นรูปช้างนะครับเอาดียังไม่รูปช้างเลยถ้ารูปช้างตรงนี้เนี่ยเนี่ยรูปช้างแหละ แต่ถ้าอย่างเงี้ยรูปช้างอันเนี้ยรูปช้าง <laughs> อันนี้รูปหัว นี่รูปงวง <laughs> เฮ้ยพอนะครับอ่ะก็ไปทำตามเล่นก็ได้ขำๆนะครับอันนี้ใช้รูบิกงู สี่สิบแปด ชิ้นนะครับจำอีกทีเดี๋ยวเพื่อนๆงงครับส่วนมากที่คนมีจะเป็น ยี่สิบสี่ ชิ้นนะครับก็ต้องลองหาหน่อย ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสองนะครับก็ลองดูเพื่อนๆมีแบบไหนก็ลองดูตามวิดีโอผมแล้วกันผมมีทั้ง playlist เลยนะครับเกี่ยวกับรูบิกงูตัวนี้ลองไปฝึกเล่นกันดูได้นะครับฝึกสมองฝึกนิ้วฝึกกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับเอาไปเล่นกันได้รูบิกงู โอเคครับยังไงเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับโอ้ลืมบอกไปอยากขออะไรบอกมาเดี๋ยวผมมาดัดให้ดูนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ ปรานปรานว้าว